เอ่อมีผู้ประสบอุบัติเหตุเอ่อรถชนกันแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ครับ
ต่อมาเสียชีวิตนะครับในเหตุที่บางละมุงที่ทางญาติได้มาร้องตอนนี้เมื่อวานนี้ทางญาติก็ได้มาร้องกับทางตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีทางผมได้รับเรื่องไว้แล้ว ก็ได้คุยกับทางคุณแม่ครับแล้วก็พี่สาวแล้วก็ภรรยาของผู้เสียชีวิตนะครับเรารับเรื่องไว้แล้วตอนนี้เรากำลังตั้งกับใต้ตั้งอ่ากรรมการในการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ในการปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจในเรื่องนี้
ครับ ตอนนี้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้วใช่ไหมครับ
ครับครับได้ตั้งแล้วครับโดยมีรองผู้บังคับการเป็นเป็นประธาน
แล้ว ได้พูดคุยกับทางญาติเขาว่าไงบ้างอะครับ
ครับพูดคุยกับทางญาติเขาก็พอใจครับในส่วนที่การดำเนินการของเรานะครับ แต่ว่าในเราก็รอเขาญาติรอฟังผลอยู่ว่าผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับในส่วนเรื่องการดำเนินคดีจราจรซึ่งญาติเขาไม่ไม่ไว้ใจทางตำรวจนะครับ
ครับ
อันนี้เราก็ได้มีการตั้งคณะพนักงานสอบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีไปปฏิบัติการสอบสวนแทนแล้วครับ
แล้วไม่เจอ เลยแล้วตัวร้อยเวรก็กลับขึ้นมานั่งทำงาน
อืม
ที่เขาลงไปเจออีกครั้งเนี่ยอยู่แล้ว
เสียใจจริงๆเลยว่าถ้าเป็นลูกเขาแล้วพอเอาขึ้นไปเสร็จเอากุญแจไปใส่
อันนี้คือผู้ผู้บาดเจ็บนะครับ ใส่กุญแจมือผู้บาดเจ็บที่ไม่ได้สติ และสลบอยู่ด้วยนะครับ
สลบต้องใส่กุญแจมือเหรอ
อ่านี่ดูอ่ะดูนะครับดูนี่ดูตอนตอนเดินมานะครับ
อ่า
อ่า เห็นไหมครับ เห็นหรือเปล่าไขว้มาไม่ได้ใส่เหรอครับ
ไม่ได้สลบเขาถูกใส่ครับ แต่ไม่ได้สลบ ผมบอกสลบ
เนี่ยใส่กุญแจมือผู้ผู้บาดเจ็บนะครับ เป็นประชา.